สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องกัสกินข้าวกับไก่ทอดกันนะคะ ปีกไก่ทอดนะคะ น้องกัสเร็ว สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ กินข้าวกับไก่ทอด กินหมดไหมเนี่ย อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไก่ทอดกระเทียมนะคะ
จะกินหมดไหม
อ่ะ เอาโทรศัพท์ไปห่างๆหน่อยลูก เพราะต้องกินข้าวก่อนแล้วห้ามดูโทรศัพท์นะคะ โอเค หยุด stop ไว้ก่อน ตั้งใจกินข้าวก่อนนะคะ
กินกระเทียมทำไม
ต้องกินหอมเจียวด้วยดิ หอมเจียวอร่อยอ่ะลูก ไก่ลองชิมไก่ดิ ไก่รสชาติเป็นยังไง โอ้โห เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะกินข้าวด้วยค่ะ ตักข้าวด้วยนะคะ เก่งมากเลย อือหือ
คุณแม่คุณเลย
อร่อยไหม อ๋อเคี้ยว โอเค เราต้องกินข้าวก่อน แล้วค่อยดูโทรศัพท์ เข้าใจไหม อร่อยใช่ไหม นี่ไก่ทอดกระเทียมนะคะ นี่น้องกายกินข้าวไก่ทอดกระเทียม ถ้ากินหมดนี่นะเก่งมากเลย จะโตเร็วมากเลย โอ้โห ยอด
ร้อน
อ่ะเช็ดมือ เช็ดมือ เช็ดมือ อย่าไปจับโทรศัพท์ อย่าไปจับขวดน้ำนะลูกนะ เช็ดมือก่อน มือจะได้ไม่มัน อร่อย อร่อยไหม ไม่ร้อนหายร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อน
งั้นกินข้าวให้หมดด้วยนะคะ
กัดยาก
โอเค เดี๋ยวมาม่าจะมากินลาบหมูบ้างนะคะ วันนี้น้องกายเขากินข้าวไก่ทอดนะคะ มาม่าจะกินลาบหมูบ้างแล้ว
แล้วก็คือ
ฮะ
แล้วก็คือ
เจเจทำกันบ้านอยู่ ทำกันบ้าน เมื่อวานทำกันบ้านไม่เสร็จ เจเจทำกันบ้านไม่เสร็จ เจก็ต้องทำกันบ้าน หนูกินไป อันนี้มาม่ากินลาบหมูกับข้าวเหนียวค่ะ
เดี๋ยวหนูไปล้างมือก่อนเดี๋ยวหนู
แซ่บแซ่บแนะลาบหมูของมาม่า นี่ อือหือ
คุณแม่เป็นไงบ้าง
มากินลาบหมูเผ็ดค่ะของมาม่าแซ่บ
เวอร์มากเลยแม่
<laughs>
เราเวอร์มาก
แล้วตักข้าวเหนียวกิน
เหรอ
<laughs>
ส้ม
อืม
ไอ้ส้ม
อืม
เวอร์เวอร์
ก็มี
คุณแม่เวอร์มากเลยอะกด
โหระพา โหระพานะคะกับผักกาด แก้เผ็ดค่ะ
หนูนึกว่าตะไคร้
อืม แบบนี้เลย แซ่บค่ะ น้องกัน อร่อยไหมคะ
อุตส่าห์ เมื่อวานเมื่อคืนจะตื่นแต่เช้าคนเดียวเลยโอ้โห
อือหือ
เจตื่นก่อนทุกทีเลย
แซ่บ
แซ่บอะไรคะ
มื้อเช้ากับมื้อกลางวันรวมกัน มาม่าก็ ไม่ได้กินข้าวนะคะมาม่ากินลาบหมูกับข้าวเหนียว
ว้ายตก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 
ช้อน
ก็ไม่ใช่ช้อนเอาไปล้าง
ส้อม ไก่ หนูกินไก่ดีๆลูกให้มันเกลี้ยงๆหน่อยนะคะ
คุณแม่เวอร์มากเลยค่ะทุกคน เผ็ดไหม
เผ็ด
แล้วทำไมไม่กินขมเย็น
จะเห็นสีแดงๆนะคะ แซ่บค่ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวกินข้าวกันเลยนะคะ วันนี้แม่ชอบกินลาบหมูค่ะ กับข้าวเหนียว แล้วก็มีผักโหระพาผักกาด กะหล่ำหัวค่ะแก้ม ก็กินข้าวค่ะ
หนูไม่มีที่จิ้ม
กิน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์
ตา
กดแชร์กด Subscribe
แชร์กด ไลค์
ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
แค่นี้